เข้ามาเถอะหน้าพี
กูกำลังเข้าเกมอยู่ไอ้เชี่ย
เร็วๆพีกูจะหลับแล้วพี
มึงใจเย็น
พีง่วงง่วงง่วงขี้แตก
ๆง่วงจนขี้แตกเลยเหรอ
เออง่วงจนขี้จะแตกแล้วพีไม่ไหวแล้วขี้อุดตูด
เออใน
โอ้
สุด
การเชื่อมต่อล้มเหลวแม่ง
โอ้ยเร็วพี
กูได้ กูกลับไปเริ่มใหม่
เร็วพีขี้จะออก
กูแค่จะกดเข้าหน้าร้านค้ามันเอากูออกมันบอกมึงห้ามซื้อไอ้น้องไอ้จนถ้าขี้มันจะแตกให้มันแตกเลยแฟรงค์ เข้าร่วมปาร์ตี้ขี้แตกเรียบร้อยน้อง
ไปเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเปลี่ยนใจผมเล่นด้วย
<laughs>
โอ
โอ้ยข่ว้ยเอ้ย
ย
อะไรวะตอนกูไม่มาแม่งไม่มีคนเล่นนะ
แม่ง เอออีเหี้ยคราวหน้ากูไม่เล่นและไอสัตว์มึงไปเล่นกับบักจิวเลยกูนอน
ไอ้เหี้ย
มาเลยน้องรัก
กูเอาเวลากูไปนอนดีกว่าถ้างั้นอ่ะ
แม่งเล่น แม่งเล่นตั้งหลายตาไม่โอ้
เออ แม่งไม่มีค่าคุยอะไรเลย
เหี้ยแม่งโคตรฮาเลยวะ
เข้าไปด้วยกัน
โอ้ย
เอามันยิงไปแล้วก็ยังจะยิงซ้ำอีก
Trust issue
ไม่เชื่อใจกันเลย
Trust issue
เฮ้ยสามคิวเงียบ
เอ้ยยี่สองคิวยังจะมาสั่งกูไอ้ควายอย่าปากมากไอ้กูก็นึกว่าอยู่สูง เยี่ยเนียนนี่หว่า กูเลยดามมาเลย
ได้ได้
มาดาม เฮ้ยสวยจัด
เออสวย
เฮ้ยไม่โดนดามหลวงพ่อดี เอา
เหี้ยเออ
ไอ้เฮียนี่ห้อยหลวงพ่อเฮียอะไรเนี่ย
ๆเหี้ยมันยิง
เฮ้ยมาฮัลโหลเฮ้ย
เอ้า
โอ้ยข่วยเอ้ย
สวย
พีเอาให้หน่อยพี วาง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
เจ็ดแค่โหดจังวะน้อง
ตาย
เอ้ย
เฮ้ยน้อง
อาก
หลังซ้ายหลังซ้ายหลังซ้ายตัวนึง อุ้ย โอ้โห ฮับวอล ฮอปวอลนะพี่
โอ้ ไอ้เหี้ยแฟด้ควยนี่
โอ ย
โอ้สัตว์ดีเจอไอ้เหี้ยเนี่ย
แฟดดีเจิน
ได้เวลาแท็บสูตรใหม่แล้วไอ้น้อง
เฝ้าด้านหลังก็จะมีคนมาหลอย
ไปกลางนะลอง
เชี่ย
ไม่
วัด
ดูดี
มันมีแถบแบบพีอยู่ไม่ใช่หรอโอ้โ
กูแถบกันงก
มันจะมีได้ไงมึงดูมันแถบดีเหี้ย
ห เฮ้ย
ผูกเปนอน
รอโดนกูก่อนนะเพื่อนรอโดนกูก่อน
ลูกซองไป เบิ่มมาเลยดีกว่า
ครับ โอ้
มึงคราฟหาพ่อมึงเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยไอ้กูว่าแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ ย พี่โลกดำรอดได้ไงทำไมกูตายอ่ะ
กูออกจากตัวมากูตาย
โอ้ย
อะไรอ่ะทำไมโดนกัน
มันไม่เชื่อคำเตือนของจิวไง
ไม่แล้วทำไมบักจิวมันตายเว้ย
จิวก็ฟินิกซ์มันมาที่กูยิงให้ไม่ทันเนี่ย
นี่กูเห็นบักจิวกำลังแบบกำลังชาวเซเวียเลย
ตอนเขาตายเขาก็ตายแบบนี้เลย
กูดักเลย
โอ้ยมัน
ลาก่อนแฟง
อันแฟงๆชีวิตมันไม่มีอะไรแล้ว
มันตันหาแม่มันเหรอวะตรงเนี้ย
ว่า
พี่กูอยู่ด้วยมัน
เอเว่นสองตัว
เอ้ยเอาเอาเอา เอาล่ะพี่พี่ครั้งนี้ครูจะไม่ให้ผ่านแล้วนะตอนนี้ครูยอมไม่ได้จริงๆเธอต้องถอดกางเกงเดี๋ยวนี้เธอเอาเหี้ยอะไรไปยิงมัน
มึงปล่อยให้มันมา
มึงล้มมวยปะเนี่ยพี่
มันพีคมันพีคมันพีคจริง
มานี่เลยจับได้แล้วเฮ้ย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 
จับ
จับ bomber ได้แล้วกูหยุดมันกูหยุดมัน
<laughs> นี่ไงผมเบอร์มา
แฟรงค์ครูว่าผลการเรียนเธอเทอมนี้มันแปลกๆ
เอ้ยผมก็ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะอ๋ออันนี้มัน ศูนย์จุดสี่สี่
ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปเธอต้องมาพบครูแล้วล่ะแฟรงค์
เออครูเอาตูดผมเลยครูโอ้ไม่ไหวแล้ว
ต้องฝึก ต้องมีการฝึกพิเศษช่วงเย็นแล้วแฟรงค์
ผมเหนื่อยแล้วครู
มึงดูครูห้องบีดิเหี้ยยิงไปยี่สิบ
มึงเป็นอะไรดามมึงเป็นอะไรก็พูดไม่ใช่มามองหน้าอยากเล่นด้วย
คุยอะไรพี่ไม่มีอะไรท
อ่าฮะมันวิ่งมันจะโอเค
อุ้ย
เอ้ย
ไม่นะ
มันโดนมืดแล้วมันโดนมืดแล้วมันโดนมืดตัวหนึ่งไอ้ชิบหายมืด
โอ้ยดูมันยิงกูดิดูมันยิงกูดิไอ้เหี้ยเอ้ย
อาจารย์ผมวิ่งอยู่
เอามีคนหลงทางครับรอหัวหน้ารอหัวหน้ารอ
เอ้ยมันไปไหนนะ
กูทันทีวันนะ
เว้ยปักจิวปักจิวแม่ง
สุดยอดเลยดาม
เยี่ยมมากเอาเกรดเอสไป
ถ้ามึงไม่หลงทางมึงน่าจะได้
ได้เกรดสี่เกรดสี่
เอสอยู่
ำไอ้หุบปากไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ยผลการเรียนกูแย่แล้วกูไม่น่าคบกับแฟรงค์เลยสัตว์
ก็นึกว่าแบบ
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
ก็นึกว่าแบบ
เว้ยกูคบกับแฟรงค์แล้วผลการเรียนกูตกต่ำ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตอนนี้กูเป็นคนดีแล้วพี่เลิกได้แล้วอะไรไม่ดีนะ
คนดีเหี้ย
อยู่สี่ตัวเลย
กูปิดกลาง
ไอ้แฟงเยี่ยมเพื่อน
เฮ้ยแฟรงค์
แฟงแฟดอะไรแฟง สูตรไฟมันแฟง
โอ้ยเจ็บมากเพื่อน
เอ้ยผมผมเป็นเด็ก
เฮ้ย
เจ็บมากทุกคน
ดีแล้วครับอาจารย์เอ้ยผมขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเด็กหน้าห้องไอสัตว์ลงไป
เอาเกรดสี่แล้วเนี่ย
โอ้ยแฟรงค์ไอ้เหี้ยมึงได้ดีแล้วลืมเพื่อนเหรอวะ
โอ้ไอสัตว์ตอนนั้นไม่มีใครอยู่กับกูเลย
อ่ามามาดวลดาบกับกูดี
เอ้ยดาบขาวเขี้ยวเขี้ยวงางาช้าง
เหี้ย
ดาบงาช้างไงมึงดูดิมันทำมาจากงาช้างสีขาวเนี่ย
งาช้างจากสุรินทร์ด้วย
งาช้างจากสุรินทร์เหรอ
เอองาจากช้างที่พระนเรศวรขี่นะ กลางกลางกลางโดน
เฮ้ย
สรุปมีไม่มีนะ
เอ้าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
เฮ้ยมามามา
เฮ้ยร้อนร้อน
อ่ะกูกูรับให้กูรับให้
ยา
เอามันแดดเรามันแดด
อ่ะกูรอมันแดดเลย อุ๊ย
เหี้ยหัวขาว
เฮ้ยมาแล้วพ่อมัน
เฮ้ยมันน่าจะรอเล่นไฟครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่รออยู่รอ เฮ้ยกูรอด
รอดก็ เอา
เฮ้ยเอ้า
เอ้ย
อะไรวะเนี่ย
เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชี่ย
เฮ้ยเยี่ยมมาก
จิ้มตาแตกลูกตาหลุด
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
นึกมึงมึงไม่กลัวว่าจะมีเพื่อนมันอยู่ในไซต์เลยเหรอ
กูไม่กลัว
ว่าจริงกัน โอ้ย
เข้าเอง รุ่นพี่
ไปเข้าวาไป
เฮ้ย
เฮ้ยเอทู
เอซูเหี้ย
โอ้โอ้โอ้ famous player famous streamer
ว่าไปซ้อมแข่งเอเปกแล้วเหรอ
เอ้ยเอาเอโซ
อ่ะไอ้เหี้ยไปเลย
เฮ้ยเลสอยู่ไหมเลสเลสอยู่ไหม
ครับ
เลสฝั่งนู้น
อ๋อเอาถามทำไมอ่ะ
เอาก็มันบอกว่าอยู่นะ
อ๋อมันได้หาไหมเนี่ยจิว
น่าอยู่
มึงหาตัวเองเหรอ
น่าอยู่
มึงคิดได้ยังไง
เอาตลกต้องหัวไว
ต้องหัวคุยด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ยลำไม่หยุด
กูก็ไวเพื่อน
<laughs>
ติดไฟนวม
ไปเร็วดีม
สโมกตรงบอมแล้วกู้ได้
อย่าเร่งอย่าเร่ง
เอ้ยเอ้ย
เพิ่งมีควันวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่งเป็นวงกลมแล้วแบบสัตว์
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฮัลโหลอ้าว
อะ เอาหาย
มันหลอกกู
เออลูกอีดอกมึงหลอกกู
เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเอา
เอาออกเกมเข้าได้ไหมเจ๊
กูเข้าฮอนไคอยู่หนึ่ง
อ๋อ เหี้ยคนดูก็รอไปสิแล้วดำไม่เข้าอ่ะ
กำลังเข้า
เออนำรออะไรเพื่อน
น้อยมึงถามบ้าง
เอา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 
โอ้ยพี่พอแล้วเขาจะว่าเราเป็นปัญญาอ่อนกันหมด
เอาเราก็ไม่ได้เป็นอยู่แล้วหรอก
นึกว่าเป็นอยู่แล้วเนี่ย
เอาเอามึงไม่ต้องเสือก
เอา
ต้องเป็นเหี้ยอะไรเพื่อน
โทษทีเพื่อน
ใช่ไหม
มันเป็นการละเล่นดามเข้าใจไหม
งานแล้วเล่นแม่เป็นไงสัตว์
เอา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 
โอ้ใช่วันเที่ยงคืนนี้เก้าเก้านี่หว่า
ใช่ดามรีบซื้อหูฟังไร้สายเร็วดามหรือรถยนต์ไร้ล้อเร็วดาม
เออ
ไรขอร้อง
โอ้ย
คือคืออะไรอ่ะมันเป็นมันคืออะไรอ่ะอะไรเขาหล่ออ่ะ
รถยนต์ รถยนต์ไร้ล้อ
ไรขอร้อง
เออว่าไป
เอออะไรอะไรอะไร
หูฟังไร้สายมันก็น่าสนใจนะมันแบบอันเล็กๆเอาไปจุบในหูแล้วแบบครอบอ่ะ
เอานี้ดีกว่าดามหูฟังไร้เสียง
อืม
เอามาฟังเหี้ยอะไรอะ
อ๋อเสียงในหัวไงให้ฟังเสียงในหัวได้ชัดขึ้นเนี่ย
หูฟังไร้เสียงก็นี่ไงหูฟังที่เอาไว้ใส่ทำงานช่างอะ
อ๋อ
เออ
บาย เอ้ยหมี
เออกูว่าแล้วอ่ะ
ไอ้สัส
ว่าแล้วอ่ะ
เฮ้ย หายแล้ว
เฮ้ยเราบัว
มึงกูทานว่าลาบัว ลาบัว
สวย สวย
โอ้
เฮ้ย
เอ้ยไม่โดน
เฮ้ยจิวมาแล้วโอเคสละเรือ
พอดีมาเพื่อน
เอาไปแล้วอะ
เอ้ย
มันก็แค่ธุรกิจ
เฮ้ยมันก็แค่ธุรกิจเออมันก็แค่ธุรกิจ
ต่อคิวเลยครับต่อคิวเลยครับตาหน้าเลยครับ
ไม่บักดามมันออกไง
ไอ้เหี้ยสั้นแค่นี้กูยังไม่ออกพี่
เอาเอาเอากูว่าละ
ไม่
สั้นแค่นี้
กูว่าละคือมันอยากเล่นกับบักจิวเอาง่าย
เอา
ไม่เอ้าไอ้เหี้ยก็มันสั้นจริงๆอ่ะเฮ็ดเนี่ย
พี่เกม
พ่อมึงอ่ะพี่ให้กูออกตอนนี้เลยไหมพิสูจน์ว่ากูพูดจริงๆเนี่ยมึงต้องการอะไร เว้ย
ๆพูดดีๆดามพูดดีๆ
เฮีย นี่คือนี่คือการเด็กติดเกย์
<chuckles> ไอ้เหี้ยอาการติดเกย์แบบนี้